สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาอาสอนวิธีการแก้ไข Premiere Pro ไม่มีเสียงหรือว่าเสียงไม่ออกลำโพง เสียงไม่ออกหูฟังนะครับเรามาดูวิธีแก้ไขกันเลย อันดับแรกนะครับให้เรากดไปที่ Edit ครับผม จากนั้นเลื่อนลงมาตรงคำว่า Preference นะครับ แล้วก็เลือก Audio Hardware ครับผม เรามาดูกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ให้เราเลื่อนมาตรงคำว่า default output ตรงนี้นะครับ ทีนี้ลองกดเลือกดูครับอ่ามันจะมี driver เสียงให้เราเลือกนะครับ ทีนี้เราก็เลือก driver เสียงที่เราใช้นะครับ ที่มันออกลำโพงหรือว่าออกออกหูฟังของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่า driver เสียงที่เราใช้เนี่ยมันเป็นตัวไหน ให้เรามากดตรงนี้ครับผมอ่าเลื่อนลงมาตรงนี้ครับ ที่มันเป็นรูปลำโพงตรงนี้นะครับ speaker เนี่ย แล้วเราก็เลือกดูครับว่า driver ที่เราใช้เนี่ยที่ให้มันเสียงมันออกเนี่ยมันเป็นตัวไหนนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอ ที อาร์ ยู เอส บี ก็คือเป็นเสียงจากหูฟังของผมนะครับ แล้วแล้วเราก็ลองเปิดเพลงนะครับ เปิด YouTube ก็ได้ว่าอ่าเสียงนี่มันออกจากตัวนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเสียงมันออกจาก driver ตัวนี้เนี่ย เราก็มาปรับนะครับอ่าปรับตรงค่า default output เนี่ยให้เป็น driver ที่เสียงมันออกนะครับ อย่างของผมก็เป็นตัวนี้ผมก็จะเลือกไป จากนั้นก็กด yes ไปครับผม ส่วนตรงค่า default input เนี่ยจะเป็นเสียงไมค์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตั้งค่าเสียงไมค์นะครับ ไว้บันทึกเสียงอะไรเงี้ยเราก็เลือกได้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากบันทึกเสียงก็ไม่ต้องเลือก ก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็กดโอเคครับผม แล้วก็ลองฟังเสียงดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเสียงยังไม่มานี่ให้ลองปิดโปรแกรม แล้วก็เปิดเข้ามาใหม่ดู แล้วก็เปิดฟังใหม่ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ